ผ่อนถูกกว่าเช่าเริ่มต้นแค่ ห้าพัน กว่าบาท ใกล้สนามบินดอนเมืองแค่ ห้า นาที จะเป็นยังไง ไป เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการกรีเน่คอนโดดอนเมืองสรงประภา คอนโดที่จะตอบโจทย์ชีวิตการทำงานของเหล่าแอร์สจวตและพนักงานสนามบิน อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าใกล้สนามบินเพียง ห้า นาทีนะครับทำให้คุณมีเวลานอนได้มากขึ้น พักผ่อนได้ยาวขึ้น คุณภาพชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง และด้วยพื้นที่ใช้สอยครับกว้างถึง ยี่สิบห้า ตารางเมตรครับอยู่บริเวณชั้น สาม และที่สำคัญห้องนี้เป็นห้องมุม เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้อย่างมากยิ่งขึ้น ถ้าว่าของเรื่องการเดินทางแล้วนะครับ นอกจากการอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองแล้ว เรายังอยู่ใกล้รถไฟฟ้า รวมไปถึงใกล้ทางด่วนเพียง ห้า นาทีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังมีแหล่งช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นโรบินสันศรีสมาน ตลาดเซฟวันโกแฮปปี้อเวนิวตลาดสี่มุมเมือง และก็ Impact Arena ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับกับโครงการนี้ รวมไปถึงเรา built-in มาอย่างจัดเต็มนะครับ นั่นหมายความว่าคุณลากกระเป๋าไปเดียว แล้วเข้าอยู่ได้เลย และสำหรับคนที่สนใจห้องนี้นะครับ เพียงคุณเป็นพนักงานประจำเงินเดือน หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ยื่นประกันสังคมก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับ สนใจรีบทักแชทกันเข้ามาเพื่อนัดวันดูห้องได้เลย แล้วมาเจอกันนะครับทุกคน